สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with Fern นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูแซ่บๆคลีนๆกันนะคะ ซึ่งเมนูนั้นก็คือข้าวผัดต้มยำนั่นเองค่ะ จะแซ่บมากแซ่บน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขึ้นกับว่าเราจะใส่เครื่องต้มยำนั้นเยอะแค่ไหน หรือเราจะบีบมะนาวหรือเติมพริกขี้หนูซอยลงไปเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีต่อสุขภาพของเราที่สุดนะคะ ก็จะไม่ทานรสจัดจนเกินไปนะคะทุกคน วันนี้นะคะเฟิร์สก็อยากทานรสจัดคือบางครั้งเนี่ยเฟิร์สเข้าใจนะคะ อย่างเหมือนตัวเฟิร์สเองเนี่ยบางทีก็กินรสจืดบ้าง บางทีพอเรากินรสจืดเยอะๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ชินกับรสนั้นใช่ไหมคะ เราก็อยากจะไปทานรสจัดบ้าง หรือในวันที่ผู้หญิงอย่างเราจะเป็นประจำเดือนนะคะ ก็จะอยากทานรสจัดใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้เฟิร์สก็อยากทานรสจัดค่ะ เฟิร์สก็เลยจะมาแชร์เมนูไอเดียข้าวผัดต้มยำนะคะ ที่แบบว่าแซ่บๆ คลีนๆแล้วก็ยังได้ประโยชน์จากสมุนไพรในเครื่องต้มยำด้วยนะคะ งั้นไม่รอช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำลงไปนะคะ เฟิร์สใช้น้ำแทนการใช้น้ำมันนะคะในการผัด ก็จะใส่หัวหอมที่สับแล้วลงไปผัดค่ะ ตามด้วยเห็ดนะคะ ครั้งนี้เฟิร์สใช้เป็นเห็ดออรินจิค่ะ ก็จะหั่นเป็นไซส์ลูกเต๋านะคะ แล้วก็นำไปผัดให้สุกค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เห็ดชนิดใดก็ได้นะคะ จากนั้นปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปสองช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้เขาเข้ากันดีนะคะ พอผัดไปเรื่อยๆนะคะ เห็ดเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นเครื่องต้มยำลงไปค่ะ ครั้งนี้เฟิร์สใช้เครื่องต้มยำแบบสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เฟิร์สก็ซื้อจากใน Shopee นะคะ ก็จะไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีผงชูรสนะคะ เฟิร์สเลือกแล้วนะคะว่าดีเฟิร์สก็จะนำมาใช้นะคะ เพราะว่าเฟิร์สคิดว่าก็สะดวกดีเวลาเราไปข้างนอกหรือเวลาที่เรามีเวลาน้อยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะคะ ก็สามารถทำเครื่องต้มยำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ก็จะดีต่อสุขภาพแล้วก็ประหยัดเงินกว่านะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ อันนี้เฟิร์สใส่เสริมไปนิดนึงนะคะ เฟิร์สอยากให้มีผักอยู่ในนี้ด้วย ก็เลยจะใส่ผักบุ้งลงไปด้วยค่ะ แต่ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากใส่ผักเหมือนเฟิร์สนะคะ เพื่อเพิ่มเป็นแบบว่าเป็นเมนูที่มีผักสีเขียวอยู่ในเมนูนั้นด้วย ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอเฟิร์สคิดว่ารสชาติก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากนะคะ จากนั้นใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ เราก็จะผัดให้ข้าวมีความแห้งๆนิดนึงนะคะ คือจะไม่มีความแฉะของเครื่องต้มยำเลยนะคะ จะแห้งเข้าไปกับข้าวแล้วนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ เฟิร์สก็จะใส่ลงไปในถ้วยก่อนนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราเอาไปใส่จานเนี่ยจะทำให้มีความน่ากินดูสวยขึ้นเหมือนร้านอาหารมากขึ้นนะคะ นี่นะคะกดไปแน่นๆแล้วนะคะ จะคว่ำใส่จานลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนข้าวผัดต้มยำนะคะ แบบคลีนๆอร่อยๆนะคะ เสริมด้วยมะนาวแล้วก็พริกขี้หนูซอยลงไปนะคะ ก็จะทำให้รสชาติมีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่ใบผักชีลงไปนะคะ ทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบผักชีนะคะ ก็สามารถใส่ต้นหอมแทนได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลย แถมยังอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะทำการบีบมะนาวลงไปในข้าวผัดต้มยำของเรานะคะ สำหรับเฟิร์สนะคะ เฟิร์สเป็นคนชอบทานเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ก็จะใส่เพิ่มลงไปนะคะ อันนี้นะคะก็เลือกแล้วแต่ความชอบรสชาติที่เราชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะตักอย่างนี้เลยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เข้มข้นแล้วก็มีความหอมสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีกลิ่นอายพริกขี้หนูมะนาว แล้วก็เครื่องสมุนไพรของต้มยำนะคะ เข้ากันสุดๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูข้าวผัดต้มยำแซ่บๆคลีนๆของเรานะคะ วันนี้เฟิร์สก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย